ตอนนี้แนวทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าการบอกกล่าวกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าเจ็ดสีตามประเพณี นะครับตอนนี้ได้แนวทางแต่ในอนาคตนะครับเราจะต้องทำฐานรองรับนะครับในส่วนของปลายเนี่ยถ้าเราปล่อยอย่างนั้นมันมีโอกาส นะครับเราต้องทำฐานรองรับนิดนึงให้สูงระดับเอว นะครับฝั่งนี้ก็ระดับหัวเข่า อันนี้ก็ระดับหัวเรานะครับจะ balance กันพอดี นะครับปลายก็จะไม่ถูกดินถูกอะไรเลยจะอยู่อย่างสง่างาม
จะไม่ผุด้วยใช่ไหมครับต้องทำราคาไหมครับราคามีไหม
ใช่ครับใช่ครับจะจะพอดี
ต้องมีราคาคุมไหม
อนาคตมีแน่นอนครับผม ตามแบบที่ เจ้าของบ้านจัดสรรได้วางแผนเอาไว้นะครับตามที่ได้รับ นะครับฟังมานะครับครับผมแต่ตอนนี้ตามประเพณีไทยคือในเมื่อเชิญมาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดการบอกกล่าวและผ้าเจ็ดสีครับ ต้องผูกไว้ก่อนครับผม นะครับให้แม่อยู่กับเรา แล้วเดี๋ยวแม่จะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างย้อนกลับทุกท่านอันดับแรกครับน้ำล้างก่อนแป้งสำคัญที่สุดครับแม่ตะเคียนคู่กับแป้งครับผม
ครับผมเอาเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เริ่มมาแล้วครับแป้งก็เริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้ ฝั่งใครฝั่งมันครับตอนนี้
แป้ง เอาจองกันเลยนะครับแป้งก็เริ่มมาแล้วนะครับ ผ้าเจ็ดสีก็มาแล้วเดี๋ยวเราถ้าแบตหมดเราติดตามเพจพี่บุญมีครับ
เตรียมเลย
เอาเลยนะครับเอาเลย
กลุ่มกลุ่มแม่ตะเคียนใช่ไหมครับขอเสียงหน่อยเลย
เราจะมารวยด้วยกัน
โอ
นี่คือ้พวกที่เคยได้รับโชคจากแม่ตะเคียนในอดีต
เดี๋ยวไฟไฟดูหน่อยเออ
อ่า
เออหันหน้านี้
โอ้เมื่อกี้เสียงไม่ชัดเจนขอเสียงแม่ตะเคียนหน่อย
โอ้ อันนี้เขาเขา
นี่เห็นไหมครับนำน้ำมาเพื่ออะไรเห็นไหมครับ นำน้ำมาเพื่ออะไรน้ำเอาไว้ชำระล้างในสิ่งที่แม่นั้นอยู่ในน้ำมาช้านานแม่อยากอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมีผ้าเจ็ดสี ต่อด้วยคู่บุญบารมีของแม่คือแม่ชอบแป้งครับ
อ๋อครับผม
น่า
เอาละครับแป้งมาแล้วครับน้ำก็มาแล้วครับแป้งก็มาแล้ว โอ้ครับ ตอนแรกก็สองสามคนครับพอขึ้นมาแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับอันนี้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 จะ เอาเลยเอาเลยเลย เอาเลยเผื่อมันเป็นหมดเอาตรงนี้เลย
ครับ ช่วงนี้นะครับขออนุญาตที่จะให้เจ้าของพื้นที่ก็คือครอบครัวของเจ๊เอ๋เจ้าของหมู่บ้านทิชาพรเจ็ดนะครับ ได้ทำพิธีนะครับคือ อาบน้ำเสร็จแล้วก็คงจะเอาแป้งนะครับปะพรม รูปแม่เพื่อบอกกล่าว นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีผูกผ้าเจ็ดสีตามประเพณี นะครับในส่วนที่เหลือก็คือให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินที่กำลังหลั่งไหลมาสี่ห้าร้อยคนนะครับรถจอด
ไหนไหนคนไหนคนงานเราอยู่ไหน
รถจอดเยอะมาก นะครับแล้วก็จะให้พี่น้องทุกท่านนั้นได้เอาน้ำเปล่าลูบและล้างแม่เพราะว่าแม่อยู่มานาน นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแบตอาจจะหมดนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามเพจสูงเนินบ้านฉันเพจที่ให้ความรู้ได้สาระของอำเภอสูงเนินเรานะครับต้องขอบพระคุณพี่เหมียวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ขอให้ทุกท่านโชคดีที่ติดตามเพจสูงเนินบ้านฉันขอให้ท่านรวยๆครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยว
หน่อยครับ
เดี๋ยวตามพี่บุญมีนะครับ
วันนี้วันดี วันนี้เลิกดีเจ๊เอ๋จะแจกอั่งเปา
โอ้
สำหรับคนที่ ยอดยอดอันนั้นเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวมีเวลาจะโทรมีแล้วเจ๊โอนอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้อั่งเปาเฉย
อ่า
ครับแล้วถือ
อันกี่คน
ถือว่าวันนี้โชคดีนะครับเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรเจ๊เอ๋ผู้ที่ทุ่มเทอยู่ในสายบุญนะครับจะแจกอั่งเปา
จะแจกอั่งเปา
ครับสำหรับท่านที่มาช่วยและดูแลในการอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมาครั้งนี้ครับผม
มายายเดินมานี้เลย
เร็วลูกหลานเอ้ยรวยรวยกันทุกคนนะลูกเอ้ย
ดูแล้วเจ๊ดูแล้ว
แบงค์พันอยู่ไหนวะเมื่อกี้
โอ้ยาย
แป๊บแป๊บไปเอากระเป๋าตังค์เจ๊มาเลยได้ไหม
เป็นไงยาย หนาวนี่ยายอยู่ไหนทำไมหนาวคักแท้
กระเป๋าตังค์อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊วิ่งไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนกระเป๋าตังค์
โอ้ โอ้ยไม่มีส่วนมาปูให้ยายนั่งเนาะโอ้ยยายหนาวคักแท้เว้ยโอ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 ้ย
ขอโต้หน่อยค่ะ
โอ้ยเอาเผื่อไม่มีอ่ะ
น้ำมาตั้งนาน
โอ้
โอ้ยายนั่งก่อนยายเข่า
ยายยายนั่งก่อนยายหนาวมากนั่นนี่ยาย
หนาว
โอ
หนาวหนาวหนาว
้
ถ้าไม่ได้หนูนี่นะยายก็ไม่ได้ขึ้นยายวันนี้เราวันดี
โอ
เราจะแจก้ตังค์ยายวันนี้วันดียาย
เอออ่า เอามาของเลยนั่น สวยงามนั่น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  ผ้าผ้ากาวสีเลยเตรี้ยม
ขึ้นแล ว ขึ้นแล้วผ้ามาผ้าขึ้นแล้วโอ้ยไม่หนาวแล้ว
มา กำลังแกะ นี่ อยู่นี่อยู่นี่
พวงมาลัยมา
มา ผูกทีละสีเพราะมันยาวมา
พวงมาลัย
ไอ้ขอผู้ชายฝั่งโน้นหน่อย เฮ้ยได้ตังค์แล้วหายไปไหนกันหมดวะเฮ้ยมาช่วยด้วย
ยังยังยังปูยังเหลือ
ยังเหลืออยู่
ยังเหลือทีมงานไลฟ์สดเนี่ย
เออเออ
ยังรอจับเจ๊อยู่
อ่ะ เอามาจับไว้ เอามาผูกนี้เลยนี่
อ่า
ผูกทีละสี
สีครับ
ผูกทีละสี
เอาเอาแม่เอ้ย
นะ
เอามาถ่ายรูป
งามสง่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบุ้ยมองไม่เห็น
เออผูกไว้ก่อนนะผูกผูกไปเลยนะแม่จะได้ไม่หนาว
เอามองกล้องหน่อยดิ
เอาผืนต่อไป
ครับผม
แป๊ะถ่ายไปแล้วเนาะ
แต่ไม่เหลือ
ดึงพับดึงหน่อย
เหลือแต่ทีมงานไลฟ์สดเลยเหรอ
เอออ่ะ
เออไลฟ์สดจริงหรือเปล่า
เจ๊ครับเจ๊
แป้งแป้ง แม่จ๋าดูแลลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
มามา
โอ้ยกินแล้วก็ดีใจเลย
ผูกกันแล้ว
สีสวย
โอ้ยงามงามงาม
ผ้าสามเมตรผูกเหลือเหลือสองเมตรเองเหลือเมตรเดียวเอง
ห้าเมตร มัดมัดตายดิ
อ้าวนี่สีขาว
ครับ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 เป็นเป็นเป็นผูกโบนะครับอ่า
อย่าแปะอยู่ไหน
อ่าอยู่
โอเคนั่นแหละครับ ครับ
อืม งาม
เอามาใช้เอาครับเอา
ไปข้างบน
ทีมทีมงานไลฟ์สดอย่าเพิ่งกลับเด้อ ทีมงานไลฟ์สดอย่าเพิ่งกลับ
แล้วเอาพวงมาลัยวางเนี่ย
มา
เดี๋ยวพวงมาลัย
อ่ามาอีก อ้าวสีชมพู
เชิญครับเชิญครับ
สวยไหมล่ะนั่นผมเลยจะได้ไม่หนาว โอ้ย ทางนู้นไม่ร้อน
แป๊ะแป๊ะแป๊ะสุดยอด ไปเออเนี่ยพันด้วยเนี่ยพัน เนี่ยไปเนี่ยไปพัน
ครับครับครับแป๊บ
เอออ่ะ แต่ถ่ายถ่ายอ่ะ
ครับมาตรงนี้ครับ
นี่ครับพี่อยู่นี่
อ่ะขอให้ก่อน โอ้โหแม่